ต้องบอกด้วยนะครับว่าข้อดีของการที่มาเรียน Glasgow อย่างหนึ่งเลยก็คือแบบตัวเมืองนี้มันค่อนข้างแบบ convenience ครับมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าเล็กจนเกินไปที่แบบว่าเออเราจะรู้สึกแบบเดาหรือแบบรู้สึกว่าไม่มีอะไรทำในเมืองนะครับ ซึ่งในเมืองของ Glasgow มีสองโซนนะครับก็คือบิวคานันกับเซนต์อีน็อกก็จะเต็มไปด้วยห้างสรรพสินค้าต่างๆนานานะครับที่ทุกคนสามารถแบบว่าเออ เบื่อๆแล้วก็มาช็อปได้แล้วก็จะมี ร้านอาหารไทยครับร้านอาหารพวกเอเชียร้านอาหารจีนร้านอาหารทุกประเภทก็อยู่ในเมืองหมดเลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าย่อมเยาถ้าเทียบกับลอนดอนนะก็เดี๋ยว พาดูในเมืองด้วย ก็คือตรงนี้ก็คือแบบเดินไปตรงไปนะครับ ก็จะเป็นเป็น จี เอส เอ นะครับ Glasgow School Park แล้วถ้าเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น Sauchiehall Street นะครับ ซึ่ง Sauchiehall Street เนี่ยเป็นถนนในเมือง แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่เต็มถนนเลยนะครับ แล้วเป็นถนนที่ลิงก์ไปกับช่วง West End ของของตัวเมืองนะครับ สาเหตุที่ผมเรียนต่อโทที่นี่เลยแทนที่ว่าจะไปเรียนเมืองอื่นนะครับ ก็ทุกคนน่าสงสัยกันเป็นเพราะว่าผมคือผมได้ทุนจากมหาลัย แล้วเขาเหมือนเขาให้ทุนเด็ก alumni ค่อนข้างเยอะก็สำหรับ คนที่อยากมาต่อเรียนต่อในสกอตแลนด์นะครับในสกอตแลนด์ให้ทุนเด็กไทยเยอะมาก ก็ถ้าสมมติว่าสนใจอยากมาเรียนต่อก็สามารถติดต่อพี่ McDucation ได้เลยครับ เขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับทุกด้านอยู่แล้วแล้วผมก็ติดต่อพี่ McDucation มาตลอดนะครับ สมัครเรียนปอตรีแล้วก็ปอโท สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เป็นน้องครูนะครับ เป็นเป็นพี่ Kool เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนนี้เออ ผมก็มา ต่อปอโทนะครับ ก็คือเรียนจบปอตรีไปแล้วเพิ่งเรียนจบไปเลย แล้วก็ตอนนี้ก็มาต่อปอโทก็ที่เดิมนะครับ ยู เอฟ จี ตอนนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนไป ดูร้านอาหารไทยนะครับ ที่อยู่ Glasgow นะครับ ตรงในเมืองบิวคานันต้องบอกก่อนว่าร้านอาหารไทยส่วนใหญ่ครับจะอยู่ในโซนเอ่อบิวบิวคานันซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมาดูกันว่าร้านอาหารไทยเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็ร้านไหนที่ผมเนี่ยอาจจะแนะนำให้แบบมาสมัคร แล้วก็จะมีแบบพาเดินทัวร์เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันไป ต้องบอกด้วยนะครับว่าข้อดีของการที่มาเรียน Glasgow อย่างหนึ่งเลยก็คือแบบตัวเมืองนี้มันค่อนข้างแบบ convenience ครับมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าเล็กจนเกินไปที่แบบว่าเออเราจะรู้สึกแบบเดาหรือแบบรู้สึกว่าไม่มีอะไรทำในเมืองนะครับ ซึ่งในเมืองของ Glasgow จะมีสองโซนนะครับก็คือบิวคานันกับเซนต์อีน็อกก็จะเต็มไปด้วยห้างสรรพสินค้าต่างๆนานานะครับที่ทุกคนสามารถแบบว่าเออ เบื่อๆแล้วก็มาช็อปได้แล้วก็จะมี ร้านอาหารไทยครับร้านอาหารพวกเอเชียร้านอาหารจีนร้านอาหารทุกประเภทก็อยู่ในเมืองหมดเลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าย่อมเยาถ้าเทียบกับลอนดอนนะ ก็เดี๋ยวก็จะพาไปดูเล็กๆน้อยๆด้วย อันนี้ก็คือบรรยากาศแบบ แบบ วันวันปกตินะครับของ Glasgow ก็จะแบบ ค่อนข้าง ทึมๆ เล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าใครไม่ชินก็รอรอรอไปสักพักก็เดี๋ยวชินเอง แล้วข้างหน้าจะเป็น George Square นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอนักศึกษา เป็นโซนหอนักศึกษาในเมือง ก็ตอนนี้ผมก็เดินผ่านลัดเข้ามาตรง จี ซี ยู นะครับ Glasgow Caledonian University นะครับ ก็เป็นมหาลัยอีกยูหนึ่งที่อยู่ในในในตัวเมือง Glasgow นะครับ อยู่ใกล้เมืองมาก ก็ถ้าอยู่ใกล้เมืองก็จะมีเนี่ยครับ จี ซี ยู แล้วก็มี จี เอส เอ Glasgow School of Art แล้วก็ Strathclyde นะครับ ซึ่งถ้าแถวเนี้ย Strathclyde น่าจะเป็นมหาลัยที่แบบว่าเขาเรียกว่าตึงสุดนะครับ ใช่ แบบเด่นเรื่องแบบวิศวะ เด่นเรื่อง Science แล้วก็เด่นเรื่อง Business ก็คือแบบควบคุมแบบ overall ส่วน จี ซี ยู ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ college นะครับ แล้วก็ จี เอส เอ ก็จะเด่นไปทางพวกแบบ art พวกอะไร ก็มีเพื่อนเรียนที่ จี เอส เอ กับ Strathclyde เยอะเหมือนกัน จี ซี ยู นี่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าว่ามีผมไปเรียนเดี๋ยวต้องต้องรอดูไปเรื่อยๆ
ก็คือตรงข้างหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็น bus station ซึ่งอยู่ติดกับ Glasgow Caledonian University เลย ถ้าใครอยู่ในเมืองแล้วก็แบบอยากเดินทางไปมหาลัยนะครับ ก็สามารถผ่านทางลัด bus station ไปได้เลย ก็คือจะผ่านทาง bus station ตรงไปก็จะเป็น subway แล้วก็หรือใครที่สนใจอยากนั่งบัสนะครับ หรือน้องๆที่อยากนั่งบัสที่ยังอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ก็สามารถนั่งนั่งได้ฟรีนะครับ ใช้บัตรผ่านทาง Young Scot
ข้างหลังผมก็นี่ bus station ก็ถ้าสมมติว่าใครแบบ เป็นเด็กมาเรียนต่อปตรีนะครับ แล้วก็อายุต่ำกว่า ยี่สิบสอง ก็ขึ้นบัสฟรีครับผมก็ทำแบบนี้ขึ้นบัสฟรีมาตลอดตอนเรียนปตรี ตอนนี้พอมาเรียนปโทเราก็รู้สึกว่าเออยี่สิบสองแล้วมันก็นั่งฟรีไม่ได้นะเราก็ subway แล้วก็สะดวกกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเปลี่ยนเป็นนั่ง subway แทนแล้วตอนนี้ ถ้าจะถามว่าสาเหตุที่ผม เรียนต่อโทที่นี่เลยแทนที่ว่าจะไปเรียนเมืองอื่นนะครับ ก็ทุกคนน่าสงสัยกันเป็นเพราะว่าผมคือผมได้ทุนจากมหาลัย แล้วเขาเหมือนเขาให้ทุนเด็ก alumni ค่อนข้างเยอะก็สำหรับ คนที่อยากมาต่อเรียนต่อในสกอตแลนด์นะครับในสกอตแลนด์ให้ทุนเด็กไทยเยอะมาก ก็ถ้าสมมติว่าสนใจอยากมาเรียนต่อก็สามารถติดต่อพี่ McDucation ได้เลยครับ เขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับทุกด้านอยู่แล้วแล้วผมก็ติดต่อพี่ McDucation มาตลอดนะครับสมัครเรียนปตรีแล้วก็ปโท ก็เขาก็ให้ข้อมูลแบบโอเคเลยครับแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูในเมืองกันต่อว่ามีอะไรบ้างไป ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ่อสองตัวละครหลักของเราหายไปไหนแล้วครับพี่โฮพี่กระทิง ซึ่งเอ่อพี่โฮพี่กระทิงเขาจบไปแล้วนะครับ ข้อดีของการมาเรียนที่สกอตแลนด์ก็คือแบบเรียนปีเดียวมันจบไปแล้วก็พี่เขาก็มาเรียนแล้วก็จบเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรารับปริญญาธันวาคมก็เดี๋ยว พาดูด้วย พาดูในเมืองด้วย ก็คือตรงนี้ก็คือแบบเดินไปตรงไปนะครับ ก็จะเป็นเป็น จี เอส เอ นะครับ Glasgow School of Art แล้วถ้าเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น Sauchiehall Street นะครับ ซึ่ง Sauchiehall Street เนี่ยเป็นถนนในเมือง แล้วก็จะมีร้านอาหารแบบอยู่เต็มถนนเลยนะครับ แล้วเป็นถนนที่ลิงก์ไปกับช่วง West End ของของตัวเมืองนะครับ West End ก็คือแถว University of Glasgow นะครับหรือ Glasgow University ก็ผมว่าสะดวกเลยนะครับ แบบ Glasgow ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากแบบว่าในเมืองที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ทุกอย่างแบบอยู่ใกล้หมด ก็คือ Glasgow ก็เป็นแบบตัวตอบโจทย์ของเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยากมาเรียนอันนี้ก็เป็นเอ่อ Royal Conservative of Scotland เป็นเหมือนแบบคล้ายๆกับแบบโรงโรงละครโรง theater อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู Sauchiehall Street ครับ ส่วนมากคนไทยมาใหม่จะแบบอ่านอ่านชื่อชื่อชื่อถนนไม่ได้ แต่เดี๋ยวพออยู่ไปเรื่อยก็ ก็เดี๋ยวเซียนเองอะครับ ถนนที่นี่ก็ชื่อประลงประหลาดขนาดนี้ตลอด นี่ครับก็เป็นเหมือนถนนแบบ นี่เห็นไหม เป็นถนนแบบมีร้านอาหาร นี่นะครับ นี่ที่ผมบอกเขาซ่อมซ่อมทางอยู่ข้างหน้า ก็จะมีเป็นนี้ครับ Chopstick เป็นร้านอาหารจีน ผมมากินบ่อยมากก็อร่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีคนด้วย แล้วก็มีโคโคโร่ตรงนี้ก็ขายพวกซูชิพวกอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูร้านอาหารไทยร้านแรกนะครับ ที่อยู่ ที่อยู่ในโซนในเมือง คือต้องบอกนะครับก็คือร้านอาหารในในเมืองนี่ส่วนมากร้านอาหารไทยอยู่ในเมืองแบบส่วนใหญ่เลยแบบอยู่เยอะมาก แล้วก็จะมีอยู่แบบว่าที่แถวมหาลัยอะครับแค่ที่เดียวนั่นคือถิงไทย ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยโปรดผมเลยรู้สึกว่าถิงไทยนี่เป็นร้านอาหารที่ผมกับเพื่อนนี่ไปพาเพื่อนไปบ่อย เพื่อนต่างชาติก็ชอบกิน เพื่อนคนไทยก็รู้สึกว่าเออก็ไม่ได้แย่มันก็เลยแบบดู ดูอยู่แบบอยู่ดูแบบ balance ระหว่างคนที่นี่แล้วแล้วก็เด็กไทยนะครับ ส่วน ที่ในเมืองเนี่ยส่วนมากร้านอาหารไทยอยู่ในเมืองหมดเลย อย่างเช่นแบบในเมืองก็จะมีไทยริฟิกโรซาไทย แล้วก็เจ้าพระยานะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูไทยริฟิกหรือว่าว่าจะอยู่ตรงไหน ซึ่งถ้าถามในเรื่องของการทำงานนะครับ ผมแนะนำว่าเออถ้าอยากแบบถ้ามีเวลาแล้วอยากหางานพาร์ทไทม์ทำอะก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นร้านอาหารไทยก็ได้ เพราะว่าร้านอาหารแบบร้านอาหารคนเอเชียร้านอาหารจีนเนี่ยครับเขาก็ค่อนข้างเปิดรับเด็กเรื่อยๆ แล้วก็เขาค่อนข้าง friendly ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาเขาค่อนข้าง open minded เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากเอออยากทำแบบร้านอาหารก็คือไม่จำเป็นต้องร้านอาหารไทยก็ได้ แต่นี่คือพาดูเฉยๆว่าเออถ้าถ้าใครเจาะจงว่าอยากพาอยากอยากมาทำร้านอาหารไทยก็ จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู เฮ้ยก็เดี๋ยวเดินไปด้วยคุยกับกล้องไปด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมเรียนต่อ Master of Science ครับเป็น Biotechnology and Management นะครับ ก็ตอนนี้ไม่ใช่เด็กวิศวะละเป็นเด็กวิทยาศาสตร์ <laughs> ก็จริง ๆ ที่อยู่ต่อที่นี่ก็เพราะว่าเออแบบมันมันอยู่เป็นเมืองที่อยู่ง่ายด้วยครับ มันค่อนข้างค่อนข้าง convenient ทุกอย่างแบบ มอก็อยู่ใกล้ตัวเมืองก็อยู่ใกล้หอก็โอเคอะไรเงี้ยพอรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบลำบากอะไรเลยแบบรู้สึกโอเคทุกอย่างมันก็เลยแบบค่อนข้าง content นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็อยู่นี่กันหมดด้วย ก็คิดว่าเออแบบเราเราไม่ได้อยากผจญภัยขนาดนั้นแล้วอะไรก็เลย เออ อยู่นี่อยู่นี่ต่อก็ได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับแบบว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบซื้อของกันด้วยว่าเวลาทำอาหารหรือบอกว่าเอออยากอยากทำแบบแบบ hot pot อะครับกี้อะไรอย่างงี้เราต้องทำทำยังไงแล้วก็มาซื้อที่ไหนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะจะมาสอนแบบซื้อแล้วก็วิธีทำนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างก็ต้องขอบคุณพี่ McDucation มากนะครับที่แบบว่าเป็นสปอนเซอร์หลักไทย Society ของเรา ซึ่งพี่เขาก็เป็นสปอนเซอร์หลักให้เรามาสองสามปีแล้วเนาะเราก็ช่วยพี่เขาผลิตคอนเทนต์เรื่อยๆ อ่ะนี่ตัวอย่างแรกครับ นี่ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ ชื่อว่า D D Mart นี่ครับดูดูน่าจะดูข้างนอกได้อย่างเดียว ซึ่งปกติแบบร้าน Superdrug เนี่ยครับแบบเขาจะมีแบบ student discount ให้คือ แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ตาม product ที่เขาแบบเออที่เขาที่เขามีขึ้นนะครับ ก็คือค่อนข้าง student discount ค่อนข้างเยอะนะครับที่นี่ลองถามดูว่าแบบร้านพวกแฟรนไชส์ใหญ่แบบ Boots แบบ Superdrug ครับมีแน่นอนถ้าเป็น student discount แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่ผมได้นำนำเสนอก็คือ นะครับ Waterstone เอออย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจกับที่นี่นะครับก็คือเป็น facility ของมหาลัยนะครับ ก็คือคิดว่า facility มหาลัยที่นี่แบบค่อนข้างมาตรฐานค่อนข้างแบบพอๆกัน คือมาตรฐานค่อนข้างดีเหมือนกันครับ ก็พวกยิมพวกอะไรผมก็ผมก็สมัครยิมของมหาลัยก็เออไปซ้อมวิ่งไปเล่น weight แล้วก็เออใช่ครับซ้อมวิ่งแทบทุกวันเลยก็ถือว่าโอเคนะครับพวกอุปกรณ์พวกอะไรเขาเขาดีหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหน้าว่ามีมีอะไรบ้างไป ครับตะกี้เดินเลยถนนมานะครับคือเดี๋ยวพาไปดูโรซ่าไทยก่อน ถ้าเดี๋ยวผมได้แบบ access facility ในมหาลัยเดี๋ยวจะพาไปดูแบบ facility ในมอบ้างด้วยนะครับว่าว่าเป็นไงบ้าง คิดว่าคอร์สที่เรียนอยู่ตอนนี้ Biotech ก็เป็นคอร์สที่ค่อนข้างโอเคนะครับแบบโมดูลไม่ได้ยากเท่าวิศวะที่เรียน แล้วก็งานพบปนเรียนปโทนี่แล้วมันเหมือนมันมีเวลามากขึ้นนะครับในการที่เราแบบจะออกไปเที่ยว adjust อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะครับ คิดว่าปอโทเหมาะสำหรับคนที่แบบ อยากแบบเออแบบผจญภัยอะไรอย่างงี้เพราะมันมีเวลาว่างมากกว่าเรียนปอตรีเยอะ นี่นะครับแล้วก็มาถึงโรซาไทยแล้วนี่นะครับ ร้านโรซาไทย ซึ่งถ้าตะกี้ถ่ายมาให้ดูตะกี้นี้ก็คือแบบอยู่อยู่ใกล้กับบิวคานันมากๆครับบิวคานันอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยรถบังอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดินข้ามมาเดียวเนี่ยข้างหน้านะครับ เลี้ยวขวามาก็จะถึง อันนี้ก็คือโรซาไทยนะครับ โรซาไทยแล้วก็เมนูก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตู้ตู้ ก็คือเคยมากินแล้วครับก็รสรสชาติก็โอเคนะครับเขาก็พยายามแบบทำให้มันแบบ authentic แบบไทยอะไรแต่บางทีบางทีก็อาจจะหายาก แต่ก็อร่อยครับอร่อยอร่อยร้านอาหารไทยที่นี่อร่อยทุกร้าน อยู่ตรงบิวคานันเลยนะครับ จริงๆไทยก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ผม ผมลืมบอกว่าอยู่ใกล้กันมากเดินเลาะมานะครับตรงถนนตะกี้นี้ที่อยู่ตรงโรซาไทยอะครับ เลาะมาแล้วเดี๋ยว จริงเลี้ยวเลี้ยวขวานะถึงละข้างหน้า เนี่ยครับเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้ก็บรรยากาศในเมืองวันนี้นะครับ ก็อึมครึมแต่ฝนไม่ตก แต่ที่ดีมากเพราะปกติที่ฝนจะตกทุกวันนะครับแทบทุกวัน แล้วก็นี่เลยใช้กล้องถ่ายได้ปกติใช้เป็นโทรศัพท์ถ่ายแล้วครับโทรศัพท์ก็จะปกติก็จะต่ำกว่าเดิมอันนี้ใช้กล้องถ่ายเลยนี่ ตอนนี้คือถิงไทยสาขาในเมืองนะครับ ผม <laughs> ผมไม่เคยมาเลยปกติ ปกติกินแต่ในในเมืองนะครับก็อยู่แถวๆนี้นี่ครับปึ๊บปึ๊บ อยู่ตรงข้ามนิสสันกันเลย ถ้าใครนิสสันกันก็เป็นร้านแบบบาร์ๆนะครับ ใครอยากมาดูบอลดูอะไรอย่างงี้ก็ก็มาดูที่ได้ผมก็เคยมานี่ครับโรซ่าไทยอยู่ข้างหน้านี่เองก็คืออยู่ติดกันเลย คือคือเลือกเลือกได้สองแบบนะครับสองสไตล์ ถิงไทยก็จะออกเป็นร้านอาหารคล้ายๆแบบสไตล์อาหารตามสั่งหาง่ายๆอะไรอย่างงี้ โรซ่าก็จะออกมาเป็นแบบ cuisine แบบว่าเออเป็นร้านอาหารแบบดูดูดีระดับหนึ่ง เมื่อกี้ผมผมเดินเลยมาครับไม่ไม่เห็นเดี๋ยวพาไปดูร้านสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นร้านที่ grand ที่สุด <laughs> ในในใน Glasgow นะครับ เจ้าเจ้าพระยานะครับก็อยู่ตรง B บี ที เอส <laughs> อยู่ตรง บี ที เอส ไม่ใช่อยู่ตรง เอส พี ที นะครับ เอส พี ที ที่เป็น subway ตอนนี้อากาศก็ยังไม่ได้หนาวมากนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ เก้าถึงสิบองศา เดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวไปอีกไม่กี่ไม่กี่วันข้างหน้าแล้วครับเพราะถึง November แล้วก็จะเข้าหน้าหนาวแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบที่กับ Glasgow เลยนะครับ ก็คือคนที่นี่เขาน่ารักมากนิสัยดีมากแบบ เขา friendly แบบ friendly สุดๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครแบบ worry เรื่องการหาเพื่อนหรือการหาเจอสังคมที่แบบว่าเออไม่ค่อยโอเค ไม่ต้องห่วงเลยครับ Glasgow มีพร้อมให้ทุกคนทุก ทุกสังคม ทุกกลุ่มเพื่อน แล้วก็แล้วก็จะมีชมรมแบบ society ด้วยที่ทุกคนสามารถเข้าไปร่วมงานหรือไปหาเพื่อนใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ใหญ่ๆของใน society ถ้าเป็น Asian Society ก็จะมีแบบ British Asian Society มี Japanese Society มีไทยซอกของเรา ซึ่ง ปีนี้ผมก็ดำเนินการเป็นเป็นประธานไทยซอกนะครับ เป็นท่านประธาน ก็ถ้าสมมติว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วเรียนที่นี่ก็สามารถติดต่อไทยซอกมาได้ เพราะว่าเราก็พร้อมที่จะจัดกิจกรรมให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ โอเค นี่ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเมืองบิวคานันละนี่ ปึ๊บ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าพระยาครับ นี่นะครับ เจ้าพระยาถึงแล้วครับ นี่ครับร้านอาหารไทยสามร้านอยู่ติดกันมาก ก็จะดูดูดูกันขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วถ้าฝั่งนู้นเนี่ยตรงเนี้ยครับ เนี่ยข้างหลังนี้ก็คือเป็นโรซ่าไทยแล้วถิงไทยแล้วถึงละไทยอันหนึ่งไทยทิฟิกนะครับนี่ครับเจ้าพระยาอยู่นี่ ปึ๊บเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านดีๆ นี่ครับเจ้าพระยาปึ๊บ นี่ครับ จึงเดินไปข้างในนี้ก็จะเจอร้านเลย ก็ถ้าใครสนใจอยากทำงานร้านอาหารไทยหรือทำงานแบบร้านอาหารทั่วไปนะครับ ก็ผมว่า walk in ได้เลยหรือแบบอีเมลไปหาร้านก่อนก็ได้ เขาจะตอบไวอยู่แล้วครับ ซึ่งปกติร้านพวกนี้เขาต้องการคนเรื่อยๆแล้วเพราะว่าเออ สมมติว่าคนมาทำก็เป็นเด็กปอโทเนาะเออมีเวลาว่างก็มาทำพาร์ทไทม์ด้วยอะไร ก็เขาก็หาคนเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ละปีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้ ก็สำหรับใครที่อยากสนใจ เรียนต่อที่สกอตแลนด์นะครับหรืออยาก มีข้อสงสัยเกี่ยวกับแบบเออ เกี่ยวกับแบบ Glasgow ก็สามารถทักหาพี่ McDucation ได้เลย ไม่ใช่แค่แบบ Glasgow นะครับพี่ McDucation เขารับตอบปัญหาหรือคำถามทุกที่ในสกอตแลนด์นะครับ ถ้าสนใจมาเรียนจริงๆ พี่เขาก็พร้อมที่จะช่วยตลอดก็เดี๋ยวจะเอาคลิปกับพี่ McDucation เรื่อยๆ ถ้าสนใจก็ดูคลิปนี้กันเยอะนะครับ แล้วก็ support พวกผมกันด้วย อันนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ